จามอนมาแล้ว
น่ะ มาเร็วมามาประกาศหลวงหลวงตาเลยลูก
จามอน แสงมณีมาแล้ว
อันนี้มังเด้อค่ะ
โอ้สาธุสาธุเทศกาลพอดีเนาะ
มังสาวิรัตเห็นว่าค่ะค่ะ อืม
โอ
ตัวตัว้นี้หมดแล้วเอาตัวนี้เติมเอาค่ะ
สาธุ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 
นี่ นะคะอ่าตักบาตร
สาธุสาธุ
อ่าเอาใส่บาตรค่ะ
วิศวะมาแล้ววิศวะ
อย่าเพิ่งมาจับอะไรของเรานะ
ครับผม
วางสวยๆลูกวางสวยๆครับ
วางดีๆลูกสวย
อะไรนี้อะไรนี้นุชอะไรนะผู้หญิง
คะ
นีนุช
ไอไอค่ะ
คุณโยมไอ
ๆ
โยมไอ
ชื่อนัทยา
นัทยา จามอน
จามอนชื่อเล่นค่ะชื่อจริงณัฐนิน
นัทนินโอ้นัทนินโอ้ย
ค่ะ ณัฐนิน
เออสาธุสาธุสาธ
น้องแต่นับดีๆลูกกี่บาท
ุ
กี่บาทแล้วนับดู
เวลามาให้ครบ
เออ อืม อ่าสาธุสาธุพอดีแล้วไปตรวจตรวจสอบแล้วครับ
สาธุมามามาลูก
สิบห้ารอบหน้าจามอนเอามาให้ครบ
ผม ตรวจสอบ
มาเลย
นะลูก
แล้วตรวจสอบแล้ว
มามาเร็วมานั่ง อ่านี่อ่ะ
ประนมมือ
วันนี้คุณยาย คุณคุณยายมีมีตัวเลขแล้วคือคุณโยมกัลยาชื่นไมตรีพร้อมด้วยหลานตัวเล็กคือณัฐนินแสงมณี พร้อมด้วยคุณโยม
ลมลมมยะธนสิทธิ์ค่ะ
ลมยะรัตนสิทธิ์
ธนะ ค่ะ
โอ้ชื่อ
นามสกุลอีกอันหนึ่งที่ล่ะ
นามสกุลอันหนึ่งก็ชื่อนี้ก็
ค่ะ ทางพ่อเพิ่น
ชื่อนัทชื่อ
นัทนิน
ณัฐนิน
ค่ะ
ลม
ลมมยะธนสิทธิ์
ลม ลมยะ
ธนสิทธิ์ค่ะ
ธนสิทธิ์
ค่ะ
มาทำบุญกับคุณแม่ไอ้
ได้ค่ะ
กับคุณโยมคุณยายคุณโยมกัลยาชื่นไมตรีก็ขอบารมีหลวงพ่อที่เจ้าใหญ่บุญแปลงปกปักรักษา ทั้งคุณยายคุณแม่และก็ตอเล็กด้วยนะขอบารมีหลวงพ่อที่เจ้าใหญ่บุญแปลงปกปักรักษาคุ้มครองขอมีความหมายแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยบารมีเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะภละทุกวิภาลาติตามทุกเมื่อเถิดสาธุสาธุ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยะถามณิโชติรโสยะถา
เอา
ชันโตสัมมาโลโกวินาศตุมาเต ภ วันตรายโยสุขีทีกายุโก อภิวาทนาสีเตียสเนียจัง ธรรมจายโนจัตตารโอธรรมา ทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสาธุ